สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นวิวจากสะพานโอเรซุนนะคะ เป็นสะพานระหว่างประเทศสวีเดนแล้วก็ประเทศเดนมาร์กนะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสนามฟุตบอลที่อเล็กซ์มาแข่งนะคะ ทุกๆเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์จะมีการแข่งขันฟุตบอลนะคะ ทำอะไรกันก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมกีฬานะคะ ในวันหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดนะคะ ที่สวีเดนเนี่ยก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เด็กๆทุกคนควรจะนะคะ มีกิจกรรมทำร่วมกันกับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆหลังเวลาเรียนนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่อเล็กซ์ชอบใช่ไหมครับอืมอันนี้เมื่อลูกเราชอบนะคะ ก็สนับสนุนกันไปค่ะ กิจกรรมเสาร์อาทิตย์ค่ะ พวกเราได้ทำได้ดีมาก พวกเราจะพยายามต่อไป สู้ๆนะพวกเรา อะไรประมาณนี้ ให้กำลังใจกันไปค่ะ ประมาณนี้เนาะ ขำๆ สนุกและเมื่อแข่งเสร็จแล้วนะคะ ผลแพ้หรือชนะไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นการแข่งแบบเด็กๆนะคะ แต่ก็จะต้องมีการรวมพลแล้วก็กล่าวขอบคุณ แล้วก็ชมเชยกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีให้เด็กๆ รู้แพ้รู้ชนะนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก็ดีใจกัน อืม พอเป็นพิธีค่ะ น่ารักดีอ่ะหลังจากที่ไปซ้อมบอลไปแข่งบอลแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการสร้าง inspiration ค่ะ พาลูกออกไปดูการแข่งฟุตบอลจริงๆ ซึ่งอีกวันหนึ่งเนาะ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ก็โชคดีก็ได้มีแมตช์ที่ทีมฟุตบอลของเมืองมันเมอร์แข่งกับทางทีมของเดนมาร์ก อะไรก็ตื่นเต้นดีใจ เดี๋ยวพาไปดูครับ
วันนี้อเล็กกับป๊าป๊าเรามีสนุกมากเราเราไปดู เอ็ม เอฟ เอฟ มาเช่นเราอเล็กไปอเล็กไปเห็นคริสเตียนเซนอเล็กได้ foto เซลฟี่กับเขาคริสเตียนเซนเขาเป็น bästa i lagen.
ที่ไหนครับเมื่อวาน
เอ่อเอ่อ Malmö Idrottsplats.
อ๋อ ที่สนามฟุตบอลในเมืองมันเมอร์ใช่ไหมครับอ๋อ
อีกกด subscribe นะครับ
ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้อเล็กแล้วอเล็กจะมาทำกิจกรรมสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ